เราได้เจอกันในค่ำแล้วนะ อี พี ที่หก อืม โอเค ไม่มีแร่เลย อันนี้ ผมต้องการแร่นะ เพื่อสร้างเกาะ ถ้าเราไม่มีแร่ในการสร้างเกาะ มันค่อนข้างที่จะสู้ได้ยาก แล้วยิ่งเป็นตอนกลางคืนด้วยนะ อันนี้แมงมุมตอนคืนนี่ก็เท่ จะไปก็มาเนาะ ตั้งไง เราจะสร้าง เราสร้างที่ปิดก่อน นี่คือการสร้างที่ปิด ขอฟาร์มหินกันนะ ผมต้องใช้ค่อนข้างเยอะ ผมว่าถ้าเราไม่มีโล่ เจอ skeleton นี่น่าจะ เหนื่อยพอสมควร เพราะฉะนั้น ครับ ต้องที่ก่อไฟ ตัวอย่าง ผิดไปใส่มันไปใส่ แต่วันนี้เราก็จะ งานปิดตาตัวเอง แล้วก็ เพื่อแบบ ให้หยุดต่อจากตรงใช่ไหม ซอมบี้มันก็จะเข้ามาได้เราต้องการสิ่งค่อนข้างเยอะ หินที่เราต้องใช้คือการสร้างเป็นทำเป็นโล่นะ เพราะว่าเอากันหลังในการ ถ้าเราจนมุมแล้วอ่ะเรา เราจะได้มีหลังหันให้เห็นได้ แบบนี้ เราจะสร้าง เจอซอมบี้มาเราก็จะสร้างฐาน ที่หลัง ให้ได้มากที่สุด แต่ข้างหน้าเราก็มีโล่อยู่ ที่ผมไว้ด้านข้างเพราะว่า อีกอย่างหนึ่ง ผมปรับโหมด ซอมบี้ <laughs> ไม่ได้ผมปรับโหมดเลย มันก็เลยมีการที่เล่น มันหยุดนิดนึงนะ ผมเสียดายของมาก เดี๋ยวเราใช้ แอดไม่เอา เอาไว้ ใครจะยอมเสีย พี่ไอคนที่กัน ว่า ไม้ยาวอยู่ไหนวะเนี่ย ไม้ยาวนี่มันอยู่อ๋อนี่ มันจำเป็นต้องใช้เยอะจริงๆนะ โอเค อันนี้ก็สร้างโลกซะ สร้างโลกเสร็จ ถือโลก อืม โอเคอยู่นะในการถือโล่ แต่มันไม่โอเคกับไอ้พวกนี้ มันไม่โอเคเว้ย แล้วทำไมมันมีซอมบี้เฝ้าเยอะจัง ตอนนี้มันไม่มีเล่เลยเหรอวะ เจอละ อืม มันต้องอย่างนี้สิ ยิ่งลงไปเยอะเปอร์เซ็นต์การตายเราก็จะเยอะนะ เพราะฉะนั้น ถ้าผมก็ลงดันเจี้ยนทีไรผมก็ ถ้าไม่ตายผมก็ไม่ออกอะนะ <laughs> ไปดีป่ะ โอ้โห โอ้โห ยืนรอเป็นโฝ แน่นอนเราก็จะลงไป เราจะสร้างเป็นบันไดขั้นๆลงไปเรื่อยๆ เราจะไม่ลงไป ยึกยักเลย เราจะหาวิธีการสร้างบันไดลงไป เพราะฉะนั้น อืม นี่ โอเค เราต้องระวังนะ เราจะไม่ไปตายอย่างเด็ดขาด เราจะไป ผจญภัยเราไม่ได้ไปตายนะ ฉะนั้น สิ่งที่เราจะทำ มันต้องเป็นสิ่งที่ ปลอดภัย นี่คือการลงถ้ำอย่างถูกวิธี ใช่ไหม ถ้ำอ่ะเข้าใจไหม อืม ถึงเราจะเห็น ว่าข้างล่างของถ้ำ มันน่ากลัวขนาดไหน แต่เราก็จะลงไปในถ้ำ เพราะถ้ำมันน่ามีอะไรน่าค้นหา มันก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะการสร้าง เส้นทางการเดิน แต่ว่า ถือว่าปิดรอยอุบัติเหตุได้ได้ดีเยี่ยมเลยนะ เกิดอุบัติเหตุยากถ้าเกิดจะหนีถ้าไม่หนี โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุนั้น ยากมาก ฉะนั้นอย่า อย่าโอเค อะไรที่มันเกะกะ เอาออก อะไรที่มันดูจะมีผลกับเราในอนาคตนะ เราต้องเอามันออกไป โอเคไหวอยู่ แล้วก็ ต้อง เราต้อง ทำ เห็นไหมเห็นไหมเราต้อง เสี่ยงว่า จุดที่เรา ต้องไปนั้นมัน สามารถไอ้นี่ได้ไหม การที่เราไปจุดในสถานที่ที่มัน อันตรายนะ ต่อการ ต่อของของเรา ถ้ามันไม่คุ้มค่า เราก็ต้อง เพิ่มประสิทธิภาพ อัตราการฆ่าให้น้อยลง นี่ เห็นไหม ถ้าเราไม่ขุดให้มัน โอกาสในการ รองรับแร่มันก็จะบุ้งลงไปใน เพราะว่าแค่เราตกไปเราก็คิดไงแก่แล้ว เราใน อี พี นี้อยู่แต่ในถ้ำนะ อืม ว่าถ้ามันไม่ได้ น่าจะลงมา โอเค อุ้ยเริ่มไม่สูงมากนะ เริ่มเห็นต้องการจะ อุ้ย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  แม่งจะด้วยนะเราเนี่ย อืมว่าจะเลาะด้านข้าง เพื่อเพิ่มความเร็ว จุดสองละ ว่าคุณลงมาในขณะ ควรมีไดมอนด์ให้หน่อยนะ มันจะมีเพชร ไดมอนด์ ผมไม่เขียนให้เต็มร้อยเลย ถ้าเราพูดได้ไหมนี่ยากมากเลย ผมมาวางแผนไว้ในหัวมาแล้วว่าจะสร้างสองอุโมงค์ เพื่อเคลียร์ ถ้ำนะ มีแผนอยู่ในหัวมาแล้ว ว่าจะทำยังไง แต่ว่า แผนนี้มันไม่รับรองกับ creeper นะ ถ้า เจอ creeper ใส่เจาะจริงๆก็ ก็ล่วงได้เหมือนกันนะ โอเค นั้นเราก็จะขุดลงไปตรงนี้ อยู่ไหน ยัง ยัง ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ยังยัง ไม่ถึง ต้องตรงนี้ ก่อนที่เราจะไปนี่เราต้อง ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะ โอ้ย พังอีกแล้วแต่ไม่เป็นไร อย่างเงี้ย พัง เราจะทำเป็นรถเหมือนร้านสะดวกซื้ออะ โอ้มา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  มา มาสิมาสิ มาสิ อืม หรอก อันนี้ เอาสิวะ อุ้ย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  อืมมาดิ อืม อืมอืม มันแน่ พี่บอกแล้วพี่จะทำร้านสะดวกซื้อเนี่ยเนี่ยมาดิ มาดิ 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 อืม อื มีอะไรไหมมีอะไรไหม เดี๋ยวก่อนนะ เราจะเลือกซื้อของ มานี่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  เราต้องสร้าง นี่ โอเค มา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  มามามาไปตรงไหนกัน เอ้า อืม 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 อุ้ยเวน ตัวอะไรจังวะ มาดิ เราต้องเราต้องมาตรงนี้ โอเคแล้วมันก็จะปิดแล้ว แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ นี่นะ มาเดี๋ยวว่า อยู่ไหน อะไรวะ อยู่ไหน คำว่าห้าว ไหนวะ เอาแน่อยู่ไหนวะ เราสู้กันตัวตัวมาไหม นี่วะอุ๊ยเวียน อ๋อนี่ไง รู้สึกว่าเราจะตีหน้าหลังเหรอ เกือบเกือบตาย อืม เฮ้ยเกาะมันช่วยอะไรได้บ้างวะเนี่ย ถามจริง อุ้ยอุ้ย เกาะช่วยอะไรได้บ้างวะ ฮะ ตายอยู่แล้ว โอ้ย ไอ้เกาะที่เราใส่นี่มัน ไม่ช่วยเลยเลยใช่ไหม ตายได้จริงๆแล้วเฮ้ยอุ้ย จากไหนวะเนี่ย โอเคไปนี่ ไปนี่ ไปนะ อ่า มันอยู่ตรงไหนมันทุกซอกทุกมุมจริงๆ แล้วแบบฉลาดด้วยนะ สวยละ ดาบพัง ต้องสร้างครับดาบมาอีก มีเพชรอยู่ไหม ขอสร้างดาบแล้วกัน ดาบ เฮ้ยไหนไหนกันเนี่ย เดี๋ยวจะดาบเนี่ย ก็คือไม้หมด สร้างดาบแล้วก็ ที่แร่ไฟด้วย การแร่ตรงนี้แหละ คราวนี้ทรายเนี่ยไม่ทราย ครับ ไม่เรื่องมันเพิ่มช้าจัง จริงๆแล้วผมไม่เหมาะกับการลง dungeon แล้วปรับ dungeon โหดเกินจริงๆอะ มีไฟไหมวะ ต้องเอาไฟเพิ่มหน่อย ร้านสะดวกมาซื้อไม่รับ creeper เว้ย ไปไกลๆ เราคงต้องล้มเลิกกับการ ขุด dungeon แล้ว เอาดิ อ๋อจะระเบิดก็ระเบิดไป สร้างใหม่เว้ยระเบิดไปก็เท่านั้นแหละ โอเค ไปเพชรละ เราลงมายันนี่เราไม่ต้องการแค่เพชร ทางลงได้แล้วโอเค แล้วก็ขึ้นตรงนี้ ทำไมขึ้นยากจังวะ โอเคขึ้นนี่โอเค ได้อยู่นะ มาสิวะ เฮ้ย เออมา เออที่ก็มา มาอยู่มาละ มาอยู่มาละดันจงดันเจียนนะ นี่อ่ะ นี่อ่ะ เนื้อก็หมด กลับสิซะ อี พี ดันเจียนเราถือว่าล้มเหลวนะ เราเสียดายกับความพยายามที่ทำมา แต่ที่เพื่อมัน มันโหดเกินไปวะ เราต้องมีตัวช่วย เกียร์ทีวะเนี่ยลงดันเจี้ยนไปเนี่ย อือหือ ครึ่งชั่วโมงไม่ได้อะไรเลย เป็นการลงดันเจี้ยนครึ่งชั่วโมง ที่ไม่มี อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน และข้างนอกก็มืดมืด เราต้องเจอซอมบี้ประเภทไหนอีกก็ยังไม่รู้ แต่ผมคิดว่า เราน่าจะหนีได้ทัน เราจะหาบ้านได้เจอบ้าง เราจะเจอบ้านก่อนซอมบี้นะ ไปดิ รออะไรอ่ะ อืม รออะไรอ่ะ เฮ้ย มา เชื่อตามทันก็หมา แล้วชาวบ้านทำไมไม่นอนกันฮะ อยากตายใช่ไหม อืม เปิดไฟด้วย นี่อ่ะ เจอกัน อี พี ที่เราจะเดินทางไปที่อื่น